สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปซื้อของนะครับ ตรงแถว เขาเรียกอะไรท่าพระจันทร์นะครับ ก็พอดีผมกำลังจะเข้าไปทางด้านถนนพระจันทร์ก็เลยใช้ทางด้านถนนพระอาทิตย์นะครับ ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ก็สรุปว่าเข้าไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ ตรงถนนพระอาทิตย์นะครับ ด้านหน้าของเราที่เราจะไปอยู่เข้าทางด้านเขาเรียกอะไร หอ อะไรนะหอประชุมอะไรแห่งชาติตรงนี้ส่วนเนี่ยข้างๆเนี่ยครับโรงละครแห่งชาตินะในตรงนี้ครับเขาปิดครับเขาปิดเนี่ยนะเขาห้ามเลี้ยวซ้ายนะเขาห้ามเลี้ยวซ้ายไม่ต้องไปสวนเข้าไปนะเขาห้ามเลี้ยวซ้ายนะก็เลยเข้าไปไม่ได้นะก็ เลยต้องวนออกมานะครับ และด้วยความเป๋อปาของตัวเองนะครับ ก็ ลืมคิดไปว่า มันต้องไปเข้าด้าน อุตสาห์วนออกมาเนี่ยนะ ต้องไปเข้าทางด้านศาลฎีกานะฮะแล้วก็ด้วยความที่ว่าเราก็เปิดป่าแล้วก็แบบคิดว่าเอ้ยจะไปเข้าศาลฎีกาทำไมมันโอ้โหแม่งอ้อมชิบหายเลยมันต้องไปอ้อม เข้าสนามหลวงอะฮะแล้วก็ไปวนกลับมาทางด้านศาลฎีกาเราก็เลยเอ้ยไม่เอาอะเอาออกขวาวิ่ง ลอดเขาเรียกวิ่งข้ามแบงค์ชาติใช่ไหมตรงนั้นนะแบงค์อะไรสักอย่างตรงนั้นนะจะเป็นแบงค์ชาติที่เขาไปทำการแลกเหรียญกษาปณ์กันนะครับก็ ไปลอดแบงค์ชาติเอาสรุปว่าลืมคิดไปครับที่ความเปิดปากของตัวเองนี่แหละครับที่บอกว่าเปิดปากเพราะว่าก็ลืมคิดไปว่าพอลอดแบงค์ชาติแม่งก็กลับมาทางเดิม <laughs> มันกลับมาทางเดิมลืมคิดไปมันก็กลับไปถนนมันก็ใช้ไอ้ถนนพระอาทิตย์นี่เหมือนเดิมนะแต่ว่ามันไม่ได้เข้าทางด้านพระอาทิตย์ด้านนี้แต่มันไปออกพระอาทิตย์ตรงอีกด้านหนึ่งฮะ นะฮะ ซึ่งป้ายเขาก็บอกอยู่แล้วว่าห้ามเลี้ยวขวาเข้าไปแต่บางทีเราก็ไม่ได้สังเกตแต่ว่าก็มีคนเขาก็เข้าไปเหมือนกับเราก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราจะสังเกตนะครับว่าเดี๋ยวเขาจะมีว่า อย่าเลี้ยวขวาคือจริงๆตรงเนี้ยนะฮะเราต้องชิดซ้ายนะแล้วก็ออกไปทางด้าน สนามหลวงนะเนี่ยจะชิดซ้าย เนี่ยตรงเนี้ยป้ายเนี่ยเขาจะบอกว่าอย่าเลี้ยวขวานะแต่เราก็เลี้ยวเข้ามาเรียบร้อยไม่ทันเห็นจริงๆนะแล้วก็เลี้ยวเข้ามาปุ๊บก็ปกติถนนเส้นนี้ก็ไม่ค่อยมีคนวิ่งกันอยู่แล้วนะเพราะว่าผมชอบวิ่งถนนเส้นเล็กๆเนาะไม่ค่อยชอบวิ่งถนนเส้นใหญ่ก็ออกมาปุ๊บเนี่ยเราต้องไปอ้อมเนี่ยฮะคิดดูว่าเราต้องไปอ้อมศาลฎีกาเนี่ยพอออกมาปุ๊บก็ให้เส้นทางเดิมเนี่ยนึกออกไหมขวามือเราเมื่อกี้ที่เราวิ่งมาก็คือพระอาทิตย์นี่แล้วก็เราก็เข้าพระอาทิตย์อีกตายแล้วทำไงเลยล่ะกู นะก็เลยแวะคุยกับคุณลุงข้างทางนะคุณลุงก็บอกว่าให้เข้านี่เลยครับธรรมศาสตร์เลยครับนี่ครับปุ๊บเข้ามานี่ครับเข้าธรรมศาสตร์ตามเส้นลูกศรไปแต่ว่าข้อเสียของการเข้ามาในธรรมศาสตร์ก็คือว่า รถถ้าเกิดว่าของท่านเนี่ยครับมันสูงเกิน 2.5 เนี่ยมันจะลอด อาคารจอดรถใต้ดินของธรรมศาสตร์ไม่ได้นะเขาก็ต้องไปอ้อมอยู่ดีครับก็ต้องไปอ้อมตรงศาลฎีกาที่ผมบอกก็เลยเผื่อว่าเผื่อบางคนจะต้องรถสูงไปเนี่ยเขาจะลอดตรงนี้ไม่ได้เนี่ยฮะตรงนี้เขาจะเป็น สูงแค่ 2 เมตรนะ 2.5 เมตรเท่านั้นเองนะถึงจะเข้ามาได้นะก็จะไปออกตรงบริเวณท่าพระจันทร์พอดีนะสำหรับคนที่รถเตี้ยๆนะฮะก็สามารถไปออกตรงท่าพระจันทร์ได้พอดีเดี๋ยวเราจะไปออกตรงท่าพระจันทร์กันแล้วก็ วิ่งเข้าถนนตรง ท่าพระจันทร์นะเนี่ยเราก็ตรงมาเรื่อยๆฮะในขับนี้ก็ค่อนข้างคนที่จะเดินค่อนข้างที่จะเยอะเพราะงั้นไม่ต้องรีบขับนะอันนี้ผมกอ speed นะให้มันลดให้มันไวขึ้นนะจะได้ไม่ต้อง ดูเขาเรียกไม่ต้องดูภาพช้ามากนะก็ให้ไวแบบว่าพอดูเข้าใจนะว่าเรามาออกกันตรงไหนเนี่ยตรงมาเรื่อยๆเลยฮะตรงมาเรื่อยๆมันก็จะมาออกตรงถนน16สิงหานะฮะก็ ตรงถนนนี้ก็จะติดกับท่าพระจันทร์ท่าพระจันทร์อยู่ขวามือนะฮะพอออกมาปุ๊บก็จะเจอตรง ฝั่งปกติที่เราเข้ามาก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็น ธรรมศาสตร์นะฝั่งที่เป็นกำแพงธรรมศาสตร์อยู่ซ้ายมือของเรานะแล้วก็ตรงเข้าไป ก็จะไปกลับทางเดิมก็คือจะไปทางด้านท่าช้างท่าเตียนอะไรตรงนั้นได้นะก็ผมก็เลยอาศัยเลาะตรงนี้มานะเนี่ยฮะเนี่ยนะฮะขวามือของผมตอนนี้เป็นท่าพระจันทร์ฮะเนี่ยเราจะบอกตรงรูนี่ฮะนี่เขาเรียกว่าถนน16สิงหานะเนี่ยตรงคันที่ปิกอัพสีดำออกมานี่คาดว่าเขาน่าจะมาจากทางด้าน ศาลฎีกานะฮะคาดว่าน่าจะมาทางด้านศาลฎีกานะ ก็จะมาออกแถวๆนี้ได้เหมือนกันเนาะก็เดี๋ยวฮะเราก็วิ่งมาทางนี้แล้วก็ตรงไปทางเหมือนเดิมของเราได้ตามปกตินะก็จะไปทางถนนท่าพระจันทร์จะไปใครจะไปทางด้านโซนอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวัดพระแก้ววงเวียนรอดอด้านนู้นนะเนี่ย อ๋อไม่อ๋อศาลฎีกาจะไม่ได้เข้ามาเส้นนี้เนาะศาลฎีกาต้องมาทางด้านเส้นนู้นศาลฎีกาจะมาออกด้านนี้จะมาออกทางด้าน ทางพี่มอเตอร์ไซค์แก็บเนี่ยฮะ ตึกสีส้มๆเนี่ยถ้าเกิดเรามาทางด้านศาลฎีกาจะมาทางเส้นนี้ เนาะเพราะว่าจะต้องวนกลับด้านนี้เนาะก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวก็ปิดคลิปไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมก็ไปทำธุระต่อดีวัดพระแก้วฮะเดี๋ยวเราต้องวนออกมาทางด้านนี้โอ้พระเจ้าโหงั้นก็แค่นี้ครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ